สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะผมอยู่กับ Rat House นะฮะเป็นบ้านหนูนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อัดตรงปกคลิปนะก็เลยต้องมาอัดใหม่หมดเลยนะเพราะงั้นผมก็จะอัดปกคลิปเพียงเท่านี้นะและตอนนี้เราเข้าสู่ตัวเกมกันเลยฮะนี่เราอยู่ในเกมบ้านหนูบ้านหนู
บ้านหนูอ่ะ แล้วหนูท่อ อาชิเมนขึ้น
กูเกลียด skin ตัวเอง
โอ้
ไม่
หนู
อยากได้ skin ใหม่แล้ว
เอาเปิด flashlight ไม่ได้ทุกคนมันหลอกขาย
อ่า
flashlight เรา โอ้ my god เจ
มันโคตรน่ากลัวเลย หน้าตาโคตรน่ากลัวเลยเหี้ยอย่ามาอยู่ใกล้กูไอ้สัส
โคตรเร็ว โคตร
ไม่อยากหันหน้ามาบอกกู
เราได้ถึงแล้ว
นั่นใครอ่ะเออพี่ไม้เหรอ
ใครขับรถอยู่ใครขับรถอยู่ใครขับ
เออ
โอ้
รถ
ผมนั่งแล้วหลังของเขารถครับ
โอ้ผมเองครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามุมในการละมุมยังไงนะ
กูอยู่นั่งข้างๆคนขับรถเนี่ยกูนั่งข้างๆคนขับรถเนี่ย
ใคร อ๋อโอเค
ว้าวสวัสดี
ดู
แล้วใครขับรถใครขับรถไอ้ฟอนขับรถเหรอ
ซ้าย
กู
โอเคแล้วอะไรไอ้นี่ใครนี่กล้าเลยแล้วไอ้คนข้างๆพวกกูนี่ใคร
เออไอเด็กเด็ก
เด็กโง่เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อย
ไอ้น้อยอิง
เด็กน้อยดูน่าเกลียดมากเลยเหี้ย
เด็กน่ารำคาญ
annoying kid
ไม่หนูงอกบอก
เด็กน่ารำคาญคนนั้น
อ๋อ
เด็กน้อย
เราต้องการเขาเพราะเขารู้เกี่ยวกับบ้านหนูเว้ยใช่ใช่
จำไว้นะเราไม่แปลในเรื่องนะเราไม่แปลในเรื่องให้คุณผู้ชมเนาะใช่ไหมใช่ไหมเออใช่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 
เดี๋ยวกูใส่ซับที่หลัง
ใช่ใช่ใช่กูไม่ใส่
มึงคิดว่ากูขับรถอย่างนี้กูจะโดนรถชนเปล่าวะ
คือกูไม่เห็นแขนมึงจับพวงมาลัยอ่ะ
ไม่
<laughs>
ขับรถยังไงอ่ะแล้วครั้งเร่งยังไม่เหยียบอ่ะเดี๋ยวเบรกมันมีสองอันเหรอ
Yeah โอเคพี่เกต
ไม่เป็น
ปกติมันต้องมีเบรกก่อนนี่
เบรกกับที่เร่งแล้วกูเห็นเบรกสองอัน
ใช่ใช่
ขาถึงแล้วเว้ย
แล้วหลอดด้านล่างคืออะไร
สตาร์ไม่น่ามั้ง
ถึงความจริง
จำได้ดิ
ความจริงเหี้ยเลย บ้านหนู ปาลาปาลาปาลาไปเลยไป
รู้สึกว่ามันจะมีชีวิตด้วยนะมัน
ว้าว
บ้านหนู chapter 1
มีชีวิตด้วย
บาป
บ้าน
The How
ประตูหน้าน่าสงสัยเกินไปเราต้องปีนเอา
อันน้อยยิ่งคิดมันดูแปลกๆว่าเลยกูอยากพากย์เสียงไอเด็กเคี้ยนี่แบบในภาษาในแบบที่แบบไม่ได้ตรงตามบทอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
พี่ มีอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่
แน่ใจนะ
มึง
คือบท
กูมั่นใจมาก
แน่ใจ
มัน
เลยอ่ะ
คือบทมันเป็นไอ้เหี้ยเตี้ยเนี่ยมันผ่านเรา
ไอ้เจกูแบบนี้แล้วกูคิดถึงเอาไปเอาอ่ะ
พี่ ลงเข้าไปพี่ลงเข้าไปด้านล่างอ่ะพี่ลงเข้าไปด้านล่างถ้าพี่ไม่เข้าไปพี่กากนะพี่
เออบอกเลยใช่
พอไฟ กด F เพื่อเปิดไฟฉายแต่ไฟฉายที่มึงได้อะคืออะไรวะ
พี่โอ้เชี่ยเปียเติมไปชายแล้วไปชายไอ้เหี้ยอยากกดเอ็มนะ
ไฟฉายที่มึงได้คืออะไร กด F เพื่อไฟ
พี่ผมมองไม่เห็นเลยพี่พี่หน่อยพี่
ช่างอร่อยยิ่งนัก
อ่าหนูชอบ
สวัสดีครบไหมสามคน ไม่มีคนหนึ่งเพิ่งมา มันเปิดไฟได้ไง
เอาเด็กพวกไหน
ก็เกลียดอีกกด F ไม่ใช้ไฟฉายกด F เปิดไฟฉายแล้วเปิดมาเป็นโลบะ
นี่ไอ้เหี้ยมันนี้เว้ย
เราใจเย็นกันใจเย็น
ย่อไงย่อไง
ดูดิ ขั้นต่ำเป็นกดย่อต่ำยังไง
โอ้กด E เพื่อเอากุญแจกด E ค้างได้กุญแจมาแล้วไอ้ฮาร์บชี
ยัง น่าโง่จังเลยการลองนะคุณลองคุณเขาพิการบ้างเลยเหี้ย
โอเคโอเคกูเจ๊กูเจ๊
เราไปตลอด
ช้าไหนเหี้ยเสียเวลาตัดต่อคลิปดี
ตอนนี้ความผสมได้สูงมาสูงนาน
กูมึงแต่เราเลยแจ๊
พวกเราใจเย็นก่อนดิใจเย็นก่อนสิเพื่อนๆเราต้องใครเป็นคนถ่าย
แล้วทีนี้แล้วก็รอบนี้ก็เรานั่งรอกันยาวนะครับ
ใครเป็นคนถ่าย
ดิ้ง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 
ทิ้ง ไม่มีอะไรเลย
ดูนะดูครับ เหี้ยอะไรวะ
การงานของทำแบบนั้นแบบสมมติไอ้นั่นนะมก
ไม่คืออะไรเงี้ยก็จะบอกว่ากูไม่มึงเองเนี่ย
ก็คือมันตรงพอดีเลยอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะตรงพอดีเลย
กูเลย
เข้าถึงเข้าเอาหัวเข้าไปในท่อเจแล้ว คอมึงไม่หักหรอ คอมึงไม่หักมึงเดินแบบนั้นมึงเดินแบบก็มาคอมึงไม่หัก
ไอ้พ่อแบบนี้ก็จะเราตัวกัน
ดีดีทุกคนมีหน้าทีมได้ไหม มีหน้าบอลแรงทีมได้ไหมแบบแรง
บอกครับบอก
แบบแรงบอลนะ
แรงบอลบอก
กล้าลองทำให้เจดูดิ เจดูเพื่อนมันดิเจดูเพื่อนมัน คนเหลืออะไร
แล้วก็ไปไหนก็ไปไหน
เก็บชีมาเก็บชีมาเนี่ย เอาจะไปก่อนลืมจะรอ ผมอะไร มันหมดแค่นี้วัดเลย แล้วคุณเจก็มีคนเดียวเราจะไปก่อนเลยไหม
เลยก็จะเอาที่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าใครเป็นคนตาย
กูถ่ายอยู่
ถ้าเป็นมึงไม่น่าต้องไปนั่งตัด
เราจะใช้วิธีเดียวกันผมไม่ได้ต้องให้คลิปบีที่แตกต่างไปแล้วกูก็จะ
โอ้บอย โอเคจริงๆการกดเอฟเอาแฟลชไลท์แล้วชวนนั่นลบอ่ะ
แต่ทำไมมันเป็นลูกคนเดียว I see the web but I don't see the
โอ้โอ้
spider.
he move อ่ะ he moving อ่ะ Let's go let's go.
Let's go, let's go, let's go.
เซเนจี้สูงไป เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปิดคนเดียวเปิดคนเดียว
เปิด
No.
เชี่ยจานขี้
ขี้เต็มเลยอุ้ยตัวเย็นเลยเปิด
ใจเย็นๆดิพวกเหี้ย
เชี่ยเนื้อไก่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 
เฮ้ยเราถือแก้วได้เราถือแก้วได้ ให้กูถือแก้วดีๆดิพวกเหี้ย กูถือแก้วแล้วกูถือแก้วแล้ว
ถือไม่ถือที ที่มีกาเฮียไม่มีไฟเอ้ยไม่ใช่ไฟไม่มีสัญญาเออไอ้น่ะ
อีแก่ เอาลาด446
อะไร 46อือ
ว้าว
เชี่ยแก่อ้าว
เอาโทษโทษโทษ เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยมึงเปลี่ยนเหี้ยอะไรกัน
เอาไฟดับอ้าวอ้าวอ้าวมีเรื่อง
อ่า
เราต้องลงไปชั้นล่างเพื่อไปเปิด generator ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ้าวอ้าวอ้าว
ตึงแฟมแฟมเปิด
ก็ไปเปิดเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยว
กลับไปเปิด generator เปิด generator เราไปเปิดเลยเราไปเปิด
ไปดิ มึงก็จะ
กูมองไม่เห็นใครก็นำทางหน่อยกูมองไม่เห็น
บอดี้บล็อกอ่ะ
กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นใครก็ได้ไปเปิดหน่อย
แล้วเพื่อนเพื่อนกูไปไหนกันอ่ะ
แล้วคือแต่ละคนคือ ใครวะเนี่ย
body block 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 body block
เอาเราเอาไปเราไปเลย ตาตาบอดตาตาบอด
ไม่ตายไปในหนังผีอ่ะ มึงเชื่อกูไหม
เปิดไฟละ
อย่าสรรหาเล่นอีกเฮีย
เดี๋ยวมีรอยเท้าตรงนี้ด้วยเหรอ
แล้วใครคือไอ้กอน
ใครอาบน้ำใครอาบน้ำใครอาบน้ำไอ้ก้ามึงเลิกอาบน้ำแล้วเยี่ยมึงก็รู้ว่าบ้านเรามีค่าน้ำตั้ง50 บาทเลยนะ
นี่ใช่บ้านเราเหรอ นี่ใช่บ้านเราอะบ้านเราต้องเข้าหน้าประตูดิ
ไม่ใช่บ้านเรา
แมวเหี้ยว่าไงแมวเหี้ย
เขา เขาเชื่อว่าการไป
เหมียว
เมียวเมียว
สำรวจคนเดียวมันจะไม่ตายไหมแมว
เหมียว
ประตูโดนบล็อก ประตูล็อก
เหมียว โอ้
เข้าไปไม่ได้
ปะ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 
น่าใช่
แล้ว
ปะปะ
เว้ย
คือเกมแม่งไม่มีวิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราตอนมึงเดินมึงใส่สะโพกโคตรเหี้ย
<laughs>
มึงใส่ตื่นใส่สะโพกเหมือนเจ๊เลยอะไร
คือรู้ว่าวัด แล้วเห็นแชทเหรอเห็นแชทแบบเปิด
กูรู้กูรู้ กูรู้กูรู้
กระกระเตอ
เวลาแดกแน่เลย
ไม่ใช่ว่ามึงต้องตักน้ำเหรอ
กูยังไม่เห็นน้ำเลยถ้วยน้ำ
มันมีแก้วน้ำ
เขา อันนี้อ่ะ
ใช้อะไรไม่ได้เลยใช้แก้ว
ลบไปเอาในพาสเวิร์ดรหัสอะรหัส อะไรรู้ไหม
ก่อนใช้แก้วน้ำไม่เป็น
446 446
446
ใส่ไหนอะ
คอนเฟิร์ม
มีตัวที่ใส่บรรทัดด้วยเหรอ
ไม่ใช่
นี่คือเหี้ยอะไร
446กดแล้วไม่ใช่เออได้ละ
กดแล้วเนี่ยได้แล้ว
กูได้มาละ
อ่ะ
ไปเปิดประตูด้านบนแล้ว
แพลตินัมขี่ ไม่ใช่
นะทางนี้ละ
ว่าฉัน
เอาอีแก่เอาอีแก่
โอ้โอ้บอดี้บล็อกอะ
แย่
อีแก่ อีแก่นั่งเล่นทีวี
ทำไมแขนยายเป็นอย่างนั้นน่ะ
อีแก่ใช้ทีวีโซนี่ แก่ใช้ทีวีโซนี่
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ไอ้แกลงไปโลกวิทยาแล้ว
<laughs> ทำไมต้องสูบหน้าด้วย
กูไม่เข้าใจ
แมว
ทำไมต้อง
ไม่ใช่ดูครับ
<laughs> สีช่า
ก็มาด้านหลังก็เจ๋
เออก็
สี
แกดูได้ผล
นั่นศพคนตายเหรอไม่
เก็บ
ลูกนั่นลูกเหรอของเฮียละ
หลานมัน ดูแบบตอน
ไม่มันไม่ได้บอกแกนซันด้วยล่ะ
หลาน อ๋อ
แล้วเรากูเดินไปเลยนะ
กูมาทำอะไรที่นี่อีแก่
ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวพวกหมดหมดใคร หมดเอง
ใครมากกว่า
ไปเอาแว่นตาให้หน่อยนะด่าสิง ฮะฮอกใครคือฮอกจะกลับบ้านเร็วๆนี้ เอ้ว่าฉันทิ้งมันไว้ในห้องนอนของเธอเอาห้องพวกกูมีห้องนอนบอกแล้วนี่บ้านพวกกูไอ้ควาย
ใครยังไม่ทันหันมาหา
ถ้าเกิดอีแก่เชียนี่รู้ว่าพวกกูแอบเข้ามา เราตกพื้นที่ลำบากแน่ย่าต้องไปเอาแว่นตาให้อีแก่
จะเอาไปแนะนำเหี้ยอะไรมันก็รู้ว่ามองเห็นกูดีเหี้ย
ไปกันเถอะไม่ใช่ว่าตายอยู่กับแมวเหรอมาเหมียนตัวนอนนะ ว่าอยู่
<laughs>
เอ้ยเจ๊กา
หลานลักหลานเจอแว่นตายายอย่างแล้วหน้ายายมึงดูหนังโง่มากเลย
บัดดี้บอกของกูทำไม
ไอ้นี่อะไรไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรนี่กดได้ด้วย
บัดดี้บอกเออหลบออกได้
แมว
โอ้นอ
รีบไปปิดรีบไปเปิดไฟแล้วก่อนที่มันจะโผล่มา
ไปเปิดไฟ
ขึ้นลุกขึ้นลุก
ก็มันแอบอยู่ด้านล่างแน่เลย
เอ้ยเสีย งกูได้เสียง
ไม่เพราะมันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้ายห้องเฮียนี่แหละห้องที่ถูกปิดไว้เนี่ย
ไอ้พวกมึงอยู่ไหน
อยู่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ นี่ฟอนต์ไหมนี่ฟอนต์
คอนเทนต์
โอ้ กูก็พิมพ์อยู่ว่า
อ๋อ
อ่ะ อ่ะเอาเพื่อนกูไปตอนไหนเอากูคอย
อ๋อ ตักน้ำดิ
<laughs>
นักหนาวก็ตักไม่ได้กูถือแก้วมานานแค่ไหนแล้วน่ะ
ไปหาห้องน้ำเดี๋ยวตักน้ำให้ยาย
ไปเอาแก้วที่มึงถือ กลายเป็นแว่นตาให้ยายไป
เอ็มเจ
ห้องนอนยายอยู่ไหนน่ะ
อะไร
กูว่าจะแบบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีขึ้นชื่อขึ้นเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย มึงมาที่บล็อกทำไม
ไอแมวเหี้ยนี่แน่เลยเนี่ยทำไงดีเนี่ย
ไม่มี อุกะอุกะ
Wait what
What
What Wait what
<laughs>
<laughs> มึงตีอะไรมึงตีอะไร
เหมือนแกรี่วอตเลยอ่ะไอ้เหี้ย
หนูโมโหแล้วนะหนูโมโหแล้วนะ
เอาไงต่อ
ไปกดปุ่มหลังมันอ่ะ
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย แล้วพวกกูวิ่งไม่ได้แล้วพวกกูวิ่งไม่ได้
ไปกดปุ่มหลัง
ทำไมอย่าบไดบอม
ไปกดปุ่มหลังมันดิไปกดปุ่มหลังมัน
มันไม่ได้ตามกูเว้ยมันไม่ตามกูช่างแม่ง
เราไปปิดประตูดิเราปิดประตูเร็ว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 
ไม่ได้ตาม
ไปหยิบแว่นตาไปหยิบแว่นตาไอ้พวกแก
ทำไมจะตามกู
กูได้กุญแจที่อย่างหนึ่งมาด้วยมัชรูมเอ้ยวอชรูมครี
เนี่ยอะไรกูเจ๊
แว่นตาแว่นตากุญแจวัชรูมคีอะไร
ไปห้องข้างกัน
เราอยู่
ห้องข้างไหม นี่
เธอคือตาม
วัชรูมครีใช้ตรงไหนครับพี่
เอามาคุยเอาเคยอยู่เฟซมีซัมเววอเตอร์ There old word I divide you
เราเอามันขึ้นมา เราต้องการน้ำ
วัชรูมครี
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหนรีบเร็วรีบเปิดห้องน้ำ
เราต้องการน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
ไหนไหน
เนี่ยมึงไม่ยอมเปิดแต่แรกอ่ะ
ถามว่าพอ washroom key
ช่วยหนูวันนี้ผม
เก็บน้ำตรงไหนน้ำตรงไหนำว่าแล้วน้ำเนี่ยอะไรเนี่ย
ได้น้ำแรกเลย
จะนำโสโครกให้แก ยายเจอ
เราคุยกับมันอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเอาให้ดูเอาอัดเบงแมวหน่อย
ไม่ อะไร
เนี่ยได้แล้วของแมวแล้วเนี่ย
เขาบอกเอาแมวมาเอาแมวมาให้เขา
ต้องไม่ต้องเอาปุ่ม
เนี่ยต้องเล่นแมวตัวนี้
เนี่ยมันเอาปุ่มไปอ่ะ
แมวตัวต้องกด stop ต้องกด stop ต้องกด stop ให้ทัน ไม่ได้ละ
กูได้ละ
แมวตายเอาแมวตาย
วัด
ได้ปุ่ม
อ้าว
อ่าเฮ้
พูดได้อะ
there no also I know what
You are sick เอ้าแมวด่ากูไอ้กู
นะ เอาแมวด่า
อ่า เอาแมวดาว
แมวมึงโดนลุมสีแน่
<laughs>
แมวมึงช่วยไปจับหนูให้ดิ แล้วปุ่มสุดท้ายมันต้องหาปุ่มอ่ะแล้วสุดท้ายซิว่าปุ่มสุดท้ายอยู่ไหนอยู่หลังหนู
ไม่วะ
มึงตีอะไรมึงตีอะไร
นั่นเด็กไม่ใช่เหรอ เออว่ะใช่ปุ่มสุดท้ายหลังหนู ปุ่มแดงๆ หยุดกันแล้วแหละ
แล้วเพื่อนกูหายไปไหนแล้วเพื่อนกูหายไปไหน
เราได้ปุ่มอ่ะ
<laughs> ใครอยู่กับกูกล้าใช่ไหมเนี่ย
กูกำลังคุยกับเจ๊ เจ๊ yes
มันคือรูปภาพอะไรอ่ะ
ต้องเอาปุ่ม ต้องเอาปุ่มไปตั้งไหนอ่ะ
You are J
เอาปุ่มตั้งไหนอ่ะ
ถูกต้องไหน
เอามันบอกให้เราไปหาหนู
J
Find the rest
ปกคลิปปก ปก ปก อ่ะ
อ่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละ
แล้วปุ่มตั้งไหนอ่ะ
Let's go
ว้าว
คิดถึงไอ SCP Slide in the Wood เลยว่ะ
<laughs> แล้วเจอยู่โดดเดียวเหรอ ใช่อ๋อไม่ใช่ อ๋อมีเพื่อนคนหนึ่ง
ไอ้กา
<laughs> มีเพื่อน
ไอ้กาโดนทิ้ง
เกิดอะไรขึ้นพวกอยู่ไหนกันพวกไปไหนกัน
<laughs> ลงมาห้องด้านล่าง
เออกูอยู่ชั้นใต้ดิน
อืม
ลงมาด้านล่างเห็นรูปภาพตอนแล้วอะ วัด
puzzle อีกแล้วเหรอ
บรา
คนกูฉลาดกูเชื่อมันเชื่อไม่เจ
ว่าหนูไป
หนูไอ้รัตทุย
ครบยัง
ลาตาทุย
The ladder You are my friend.
You're my friend now.
เข้าได้เข้าได้เข้าได้เข้ามามาตรงแสงนะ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 
อะ
มาตรงแสงนะมาตรงแสงนะมาตรงแสงนะขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
อยู่อ่ะเจ๊
ปกคลิปปกคลิปปกคลิป
โน
ได้แล้วได้แล้วเจ๋ง ไปไปไป
You are my friend now.
มาละมันมาละมันมาละ
อ้อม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 เล่นเล่นอ้อม
จุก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 อย่า body block อย่า body block ว้าว Come here boy.
แล้วมันเลยไงฟอนอ่ะ
Come here, come here boy. ต้องรีบเอาไปฮัลโหล
มึงลองปิดประตูอัดน้ำอ๋อมึงอยู่ตรงนั้นดิ
จุกได้ทั้งวันจุกได้ทั้งวันเออ <laughs> นิ่งละนิ่งละ
เอามันนิ่งอ่ะ
มันนิ่งละอ่ะมันหายไปละ
อ๋อ
ก็ปุ่มนะ
มันหายไปแล้ว
เอากุญแจไป
ก็กุญแจไม่ได้มีปุ่มอยู่ด้านล่าง
มันหายไปแล้ว
เนี่ยต้องมีคนมาปุ่มว่ามีคนมาปุ่ม
ก็นึง ได้ ละ
Pick the bread
ไม่ได้ปุ่ม
กุญแจไปเปิดไหนอ่ะ
ปุ่มไปไหนนะ
ผมเขายายเขาต้องการผม
อ๋อเอาไปข้างบน กุญแจไว้ข้างบนเร็ว
กุญแจว่าบนไหน
ทำไมเขาอยากเอาปุ่มให้ยายไม่ได้
กุญแจว่าบนไหน
เป็นห้องใต้หลังคา
อ๋อโอเค
ปุ่มอยู่ตัว
ที่ทุกคนครับ
ไปกล่อง
มองหันหลังมาหาผมครับ
My friend something up.
ไม่หยุดดิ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 
ว่าต่อให้ บอกอีไฟจี้คือหมดแล้วเนี่ย
OMG
โอ้ยกูโดนอะไรอย่าง
อุ้ยอุ้ยกูโดนหนูกูโดนหนูกูโดนหนูกูโดน
โอ้
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันแล้วก็ไอ้ปุ่มเดี๋ยวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หนูก็น่ากลัวเลย <laughs> เอ้ย I pick something up อะ
มันคือแถบอะ
ก็กระดุมอยู่ไหนกูหากระดุมไม่เจอไม่เจอ
ปุ่มเหลืองทำไม่ได้
กระโดดอยู่นี่กระโดดอยู่ตรงนั้นเห็นมันอยู่
อะไรบอกที่ปุ่มเหลืองทำไม่ได้
แมว
ก็ไปแปะข้างล่างไง
ไม่
ก็ดับของง่ายก็ดับของ
โอ้กูได้แล้วพอกล่องมาจากกล่องไม่ดีเลยบ้าง
ก็ดับของง่ายอ่ะ
ปุ่มวางตรงไหน
มึงไปสเปซไปพอ
ไปไป
ดูนะ ไม่
ไอ้ปุ่มวางปุ่มไม่ไหน
หนูดูกันกูดูกันกูดูกันกู
ปุ่มไหนปุ่มวางไหนไปล่างไหนเว้ย
ก็หน้าประตูไปข้างล่างไงมึงไม่
อะไรกัน
ประตูหน้าประตู
รู้ตัว
เอากูได้ผมเขียนแล้ว
หากล่องอะไรหากล่อง
กูได้ผมเขียนแล้ว
โอเค
ตอนนอนฟอนทำเป็นมา
คราวนี้ก็วางกับดัก จะวางยังไงอ่ะ
มึงอยากรู้เปล่าว่าปุ่มก่อนหน้านี้มันอยู่นี่นะปุ่ม
ผมอยู่ไหน
ไหนปุ่มวางไหน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนวางผมไว้ไหน ไม่รู้แล้วสีแดงสีแดงเออใช่หนู
มันเหลือสีแดงอ่ะแต่มันอยู่หลังหนูอ่ะ
ก็ให้คนหนึ่งล่อไงแล้วคนหนึ่งก็วิ่งไปเก็บ
อ้ายไอ้ใจ วี
กระเดกระเด ว่า
อะไรกลับไปที่เดิม
ฮะ
ย้อนความทรงจำย้อนความทรงจำ
อ๋อ
จริงด้วยไอ้เหี้ยปุ่มสีแดงไม่อยู่หลังหนูไอ้เหี้ย
ตัวกูจะ
ลูกเอ้ยลูก อะ แก้วขอแก้วน้ำเดี๋ยวไม่ใช่ว่าครูให้ยายไปแล้วเหรอ กับดักที่เราใช้ แล้วไปปักไหนได้ ตั้งไว้ใน already room เผื่อเราจะจับแรดแมนได้ว่า
เอ้ยเหี้ยกูต้องนั่งรอไอ้เหี้ย
แบบนี้เหรอ อ่าฮะ
What the fuck กับดักอะ
โอ้
What the fuck ก็เอาก็ได้ละแล้วใครปิดประตูเปิดประตู
วิ่งขิวอินเดอะแรด
มันลุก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  มันลุกมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ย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 
โอ้ Open the door ไปละ
เอฟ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 
We want นะ we want
กดอีค้างกดอีค้างกดอีคือ
เฮ้ยดับเบิลแลดดับเบิลแลด
The red The red is mad the red is mad now red very mad not
เห็นแค่
กูเกลียดไงกูรู้แล้วบิวแล้วชี
กี่ กู กี่หนู
What the fuck?
หนูกี่ตัวเนี่ยแล้วหนูตัวกลางนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เจ็ด